พร้อมที่จะมาสู้กันต่อไปครับในคู่ สาม ซูเปอร์แชมป์ค่ำคืนนี้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ระหว่างนักชกจากประเทศโมร็อกโกและประเทศไทย Ladies and gentlemen, bout number three this evening at one hundred thirty-two pounds. Introducing first from the blue corner, this fighter is eighteen years of age, stands one hundred seventy-eight centimeters tall, with a fight record of seventeen fights, thirteen wins. Please give it up for Mohamed Taufik from Morocco. นักชกจากประเทศโมร็อกโกครับนี่คือโมฮัมหมัด เทาฟิก และคู่ชกจากมุมแดงอายุ สิบแปด ปี จากนครศรีธรรมราชประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรชกมาแล้วถึง หกสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบแปด และเสมอ สอง นี่คือธีรพงษ์ สีโอปอ from Thailand. And in the red corner, Thirapong from Thailand. ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณกฤษดาพลตือ
มาถึงคู่ที่สามนะครับ ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์กำหนด สาม ยกนะครับธีรพงษ์ศรีโอปอครับ จะพบกับนักมวยจากโมร็อกโกโมฮัมหมัดเทาฟิก
นักชกมุมแดงครับธีรพงษ์ศรีโอปอครับ นักชกวัย สิบแปด ปีครับจากอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ แต่ว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศรีโอปอนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ผลงานล่าสุดแพ้ให้กับทางด้านทวนทองสอสมหมายครับ ไฟนี้ก็ตั้งใจมาแจ้งเกิดแล้วครับสำหรับสำหรับทางด้านธีรพงษ์ส่วนมุมน้ำเงินนะครับมูฮัมเหม็ดเทาฟิกครับจากโมร็อกโกครับวัย สิบแปด ปีอายุเท่ากันเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเสถียรมวยไทยยิมครับ ย่านรามคำแหงนะครับ ผลงานล่าสุดแพ้ให้กับเพชรพัทยาซิลมวยไทยครับ แหมดูการผ่านมวยเบอร์มวยก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับอายุเท่ากันส่วนสูงเนี่ยโมฮัมเหม็ดจะสูงกว่าลอยกว่านิดนึงครับแต่ว่า รวมๆแล้วน่าดูครับสำหรับคู่นี้
ต่อยดีต่อยสนุกนะครับลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดูเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ สัปดาห์ที่แล้วนี้ทำสถิติน็อกมาหกคู่นะครับสัปดาห์นี้ผ่านไปสองน็อกหนึ่งครับหนทางข้างหน้ายังไม่ทราบครับต้องติดตามดูกันเลยครับกับศึก LWC Super Champ ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ พบกันเป็นประจำครับที่นี่ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เขาบอกว่าตัวสูงยาวเป้าใหญ่ๆนี่
ครับ
น่าจะเตะได้ง่ายเลยครับ
เตะไม่พลาดครับพี่บอม
ครับ
<laughs> อ่ะก็ตัวใหญ่นี่มีทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย
ครับอยู่ที่ธีรพงษ์เลยครับ
อืม
จะแต่งจะปั้นเกมยังไง
ครับ นะ
ในขณะเดียวกันก็ประมาทโมฮัมหมัดเทาฟิกไม่ได้นะครับ
ครับ
นักมวยจากโมร็อกโก
อยู่กับ อาจารย์เสถียรสมขาวนะครับ อดีตเทรนเนอร์ของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เปิดยิมเป็นของตัวเองลูกศิษย์ต่างชาติเยอะมากๆนะครับ เสถียรมวยไทยยิมนะครับย่านรามคำแหงครับ วันนี้ส่งลูกศิษย์มาครับมาติดตามผลงานของลูกศิษย์อาจารย์เสถียรครับมูฮัมหมัดทาฟิก ฝีไม้ลายมือจะ ดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนครับแต่ที่แน่ๆนี่รูปร่างสูงยาวมากๆเลยครับ
แหมปั้นหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับธีรพงศ์ครับ ดึงหลบซ้ายของโมฮัมหมัด
โอ้แม่ จังหวะนี้นี่ เสียหลักไปครับอ้าวลุยเลยครับโมฮัมเหม็ด โอ้โหไม่ได้สูงอย่างเดียวครับมีศอกด้วยครับโอ้โห ทักทายเจ็บๆแบบนี้ เดี๋ยวได้เห็นเลือดกันละ
เอาละครับวงในครับไล่แขนกัน ไล่ไปไล่มาครับกรรมการแยกออกมาก่อน โอ้เดินบุกเดินชนเลยครับโมฮัมหมัดเทาฟิก โอ้ยมีศอกครับโอ้โหธีรพงศ์ก็มีของดีครับ เอามาฝากจากนครศรีธรรมราชไม่ใช่ข้าวยำครับแต่ว่าเป็นศอกนี่แหละครับ อัดเข้าไปครับ อืมดูครับไล่แขนกันไปครับ หวดก่อนเลยครับแข้งซ้าย โอ้ยน่ากลัวครับเข่าโยน ตีแทงแหลงแทงแหลมแทงคมจริงๆครับ โมฮัมหมัดเทาฟิก
ขยับเดินครับ นี่ฮะโอ้โหมีศอกฟันกันขนาดนี้ฟันกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นเลือดแล้วครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างฟันครับเอาเสียบเข่าครับเสียบแล้วฟันฟันแล้วเสียบครับศอกอีกทีหนึ่ง
โอ้โห โอ้ย
โอ้โห เอามามาสิ ฟันคืนครับฟันไป
โอ้ยมันต้องมีแล้วนะต่างคนต่างฟันเข้าแล้วครับ ธีรพงศ์ค้ำ หวดครับหวดล่างให้พะวงก่อนแหมมีแทงสวนครับหนึ่งสองมาแหมตอนนี้ครับหน้ามันชาไปหมดเลยครับแลกเป็นแลกครับธีรพงศ์บอก
อ่าเลือดมายังพี่บอมเลือดเลือดมาหรือยังโอ้โหฟันกันอย่างนี้เดี๋ยวแม่แพทย์สนามจะต้องได้ทำงานแล้วครับต้องได้เย็บกันแหละวันนี้ เอาครับกอดเอาไว้ก่อนครับ ดูหน้าหน่อยครับมีเลือดหรือยัง
ยังไม่มาครับยังไม่มายังไม่มีครับขออีกนิดครับขออีกนิดหนึ่งฟันนี่แหละครับทัดไปเลย เสียบอ่ะแม่ต่างคนต่างยกครับยังแทงไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ครับแทงซ้ายจังๆครับธีรพงษ์
ยังเหนียวกันอยู่ครับโอ้โหฟันขนาดขนาดนี้แต่ยังไม่มีใครแตกครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับ ฟันกันต่อฟันกันต่อโอ้โหเตะขาแล้วฟันศอกครับอ่ะจังหวะนี้เหลี่ยมนี้ตีได้ไหมตีหลังกรรมการครับ <laughs> โอ้
โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ครับเปิดฉากไม่ต้องดูไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับ หวดล่างครับ แม่ยักไหล่บอกว่าไม่เป็นไรครับเอาสวนทันทีครับโมฮัมเหม็ดเทาฟิก โอ้มาเป็นชุดครับทั้งทีทั้งทีทั้งเตะทั้งหมัด อ้าวต้องมาให้ทันครับธีรพงษ์ต้องควบให้ทันครับอย่าไปรับเยอะ
ดูเดือดครับดูเดือดครับ ต้องอย่างนี้ครับ ต้องแบบนี้ครับสะใจแฟนมวยครับ เอาละครับขยับเดินต่อครับธีรพงษ์ทีบครับเอาเตะ เอาละครับลุยต่อครับเตะซ้ายสาดนำไปซ้ายอีกทีหนึ่งขวาติดบังซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหเดือดจริงๆ
กลับมาชมกันต่อครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสงครามกำปั้นเลยครับคู่นี้ครับธีรพงษ์ศรีโอปอกับโมฮัมเหม็ดเทาฟิกครับอ้าวมีเลือดซึมๆมันนิดๆครับ
อ่านั่นไงแม่ถามหาแผลแตกเข้ามาเลยครับไม่แน่ใจว่าแตกตรงไหนนะครับ เลือดออกไม่เยอะเท่าไหร่เลยครับ โอ้แต่ฟันกันขนาดนี้ก็ไม่แปลกครับที่จะมีแผลครับ เดี๋ยวดูครับ
ถือว่ายังไม่แตกแล้วกันครับแผลแค่นี้ครับ
<laughs> ใกล้หัวใจนะ
ครับ
เออเป็นแผลที่เลือดออกไม่เยอะครับอาจจะแตกแผลนิดเดียวครับ น่าจะเป็นแผลของเจ้า ทางด้านมูฮัมเหม็ดนะครับ นี่ฮะ จังหวะกระทุ้งเข่าครับธีรพงศ์
อ่ะลุยกันต่อครับยกแรกยังขนาดนี้ครับยกสองจะขนาดไหน อายุเท่ากันนะครับคู่นี้ครับสิบแปดปีโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินครับทั้งอาวุธทั้งหัวใจนักสู้ครับ
อ่ะมาลุยกันต่อครับ แม่ยกแรกก็ว่าเดือดแล้วครับยกต่อไปนี่ก็คงจะเดือดกว่าครับ ก็คงจะต้องเร่งเกมกันมากขึ้นแหละครับสามยกรู้ผลนี่ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันให้เสียเวลาครับ ขยับเดินต่อครับธีรพงศ์ อ่ะ
โอ้โห หวดก่อนเลยครับโมฮัมเหม็ดเทาฟิกครับ อ่าต้องตามไม่ทันครับต้องตามไม่ทันครับธีรพงศ์
นี่ฮะมูฮัมเหม็ดนี่ชิงเดินเหมือนกันนะครับไม่ถอยครับศอกอีกทีนึงเอาต่อยหมัดครับ วงในครับธีรพงศ์ไล่แขนกระทุ้งเข่า จังหวะจับในนี่จับได้เปรียบนะครับแม่แต่ว่าก็ต้องตีให้ชัดด้วยครับ มูฮัมเหม็ดขยับเดินต่อเจอแข้งครับจังหวะนี้เกี่ยวเกี่ยวแม่จะเกี่ยวขาจังหวะไม่ได้ครับอ่ะศอกงัดมาศอกอีกทีนึงครับ
โอ้โห โดนจังๆครับยังไม่เป็นไรครับ ธีรพงศ์ครับมัดในว่าอย่างไงครับปิดมาตี โอ้แต่ว่าโมฮัมเหม็ดเทาฟิกนี่ก็แรงเยอะเหลือเกินครับ
ดูว่าถึงตอนนี้นี่อาวุธของทั้งคู่นี่มีอะไรเอาเอาออกมาใช้ให้หมดแล้วนะครับ ดูครับโดยเฉพาะมูฮัมหมัดนี่เน้นศอกแล้วก็แข้งครับ ยกนี้จิ้มหมัดนำไปก่อนครับ อ่าธีรพงษ์ว่าไงไม่ถอยเหมือนกันครับปักหลักปักหลักโต้เลยครับแข้งขวาครับ วงในพยายามงัดศอกอ่ะจังหวะนี้ใครตีใครไม่ถนัดครับ
โอ้แข็งแรงเหลือเกินครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับ ไม่ทราบว่าแม่ตอนเลิกแล้วแกจะวิ่งกลับค่ายหรือเปล่าครับ ถีบครับโอ้โหคืนซ้ายครับธีรพงศ์ มีหมัดขวามา ลุกไล่เข้าไปครับแม่ต่อยคล่องเหลือเกินครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับ ซ้ายทีขวาที อ้าวโดนอย่าเอียงครับอย่าเอียงครับ ธีรพงศ์อย่าเอียง
อืม มีแกว่งๆเหมือนกันนะครับธีรพงศ์ครับอย่ายุบอย่าแผ่วนะครับแหมเวลานี่เหลืออีกเยอะเลยนะครับเอากระทุ้งเข่าครับโอ้โห
โอ้โห
แทงแทงแหลมจริงๆ
โอ้ย
อ่ะเสียบโต้ขึ้นมาครับ เสียบมาเสียบไปเอาไล่แขนครับวงใน วงในจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ
โอ้วัดกันที่ท่าทรหดนะครับคู่นี้ครับสาดอาวุธเข้าหากันแบบ แหมไม่ต้องคิดไม่ต้องยั้งเลยครับ อ้าวตั้งกำแพงบังไว้ครับงัดศอกอ้าวแข้งขวามาครับ เดินเข้ามา พยายามต่อยลำตัวครับโมฮัมหมัดเทาฟิก ลูกนี้ครับพลิกมาไม่ได้อะไรครับหันไปมองเวลาครับเทาฟิก
อืม เนี่ยก็คือเร่งสุดๆครับ แข้งขวาครับเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวไม่ล้มนี่ตัวเองก็เสียแรงนะฮะลูกแบบนี้ครับ
โอ้โหต่อยลำตัวครับเทาฟิกครับต่อยได้แล้วก็กอด แหมทีมงานก็ยังลุ้นให้เดินนะครับทีมงานของโมฮัมหมัดเทาฟิกครับ ต้องเดินเปิดเกมกระทำแหมต่อยลำตัวครับ โอ้ยังไงครับเริ่มจะมีอาการครับแหมเจอลำตัวไปเยอะๆครับธีรพงศ์ครับ
อืม
ต้องฮึดหน่อยอ้าวโดนกวาดล้มลงไป
โอ้โหทำท่าลุกช้าครับทำท่าลุกช้าครับ โอ้โหเท่ามูฮัมหมัดเวลาแกมานี่มาเป็นชุดแหละครับมาเป็นชุดครับเอายังไงดีธีรพงศ์แม่ต้องกัดฟันสู้นะครับต้องกัดฟันโต้นะครับช่วงปลายยกช่วงปลายยกเตะขวามาครับโอ้เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับอ่าละครับหมดยกที่สองครับเดี๋ยวมามันกันต่อ
สองยกผ่านไปนะครับไม่ทราบว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับทั้งธีรพงษ์และก็โมฮัมหมัดเทาฟิกครับ โอ้โหออกอาวุธใส่กันไม่มียั้งจริงๆครับ ดูไฮไลท์เลยครับยกที่แล้ว งัดศอกไปก่อนนะครับ ฟันเต็มๆนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับธีรพงษ์ นี่ครับเต็มหน้าผากครับ ต่อยขวาครับรับแข้งซ้ายไปลูกนี้ครับโดนไปนี่กระเทือนเลยครับธีรพงษ์เจอ พับนอกนี่เริ่มจะมีแกว่งนะครับแล้วก็โดนลำตัวครับ เหมือนจะช้าไปนิดนึงครับ จากนั้นก็ควบใส่เลยครับ โมฮัมหมัดเทาฟิก โอ้โหตามลุ้นตามเชียร์กันต่อเลยครับยกที่สามยกสุดท้ายครับ
โอ้เป็นเกมที่สนุกครับโดยเฉพาะช่วงปลายยกสองนี่ เจ้าธีรพงษ์นี่เรียกว่า ออกอาการชัดเจนนะครับเหมือนจะหมดแรงครับแต่ว่ายังกัดฟันโต้ได้อยู่ครับ เอาละครับก็ต้องมาวัดกันยกสุดท้ายเหนื่อยกันอีกสามนาทีครับ
อ่ะลุ้นเชียร์กันต่อครับ
แหม ใครครับใครเดินครับอ่ะธีรพงษ์ขยับเดินครับ ต้นน้ำนี่ เรี่ยวแรงยังพอมีครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดก็ไม่ถอยนะครับโมฮัมเหม็ดทอฟิก ขยับเดินเหมือนกันครับตัดลำตัวเจอแข้งสวนขึ้นมา ขยับครับขยับแหมยังไงฮะ โอ้นี่เต้นกันแล้วเหรอครับอย่าเพิ่งเต้นครับลุยก่อนครับประสานแข้งครับ อ่ะโมฮัมเหม็ดตัดลำตัว วงในครับ วงในของธีรพงษ์ห่มตี แหมโมฮัมเหม็ดก็มีโต้เหมือนกันครับ
แหมถ้าเดินถล่มลำตัวของธีรพงษ์เยอะๆนี่ไม่แน่นะครับ โอ้โหแข้งขวาสวนมาครับธีรพงษ์อ้าวโดนเกี่ยวครับแหมเหมือนจะล้มแต่ว่าเกี่ยวเชือกไว้ครับ เดินเข้าหาครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับแข้งซ้ายหลุด อ้าวแข้งซ้ายโอ้โหโดนผลักล้มลงไป แหมลุกยากครับแหมอย่าเพิ่งชูมือครับเวลาเหลือเยอะครับลุยแหล่แล้วครับตอนนี้ครับโมฮัมหมัดเทาฟิก
นะดูครับยังเหลือเวลาอีกพอสมควรครับ ยกนี้นี่ก็
โอ้โห
เสียหลักล้มลงไปครับอ้าวยังไงดีมองหาพี่เลี้ยงครับตอนนี้นี่ใครก็ช่วยไม่ได้ครับต้องช่วยตัวเองครับ สถานการณ์แบบนี้นี่ถือว่า วัดในเรื่องของสภาพร่างกายแหละครับ มีฮึดขนาดไหนครับอ่ะเตะมาเตะมาครับโอ้โหดูฮะแกเร่งได้เรื่อยๆครับโมฮัมเหม็ด
โอ้ขยันจริงๆครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับ แหม่ลูกที่เหนือกว่าธีรพงษ์นี่ก็คือลูกขยันของโมฮัมหมัดเทาฟิกเลยครับ แหมมีแรงกระตุ้นมีแรงฮึดตลอด อ่าอย่าเพิ่งชูมือครับไปกันต่อครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับอีกครึ่งยกครับ แหมอย่าเสริงอย่าฟ้อนครับ โอ้มาครับศอกของเทาฟิกครับประกบใน
อืม โอ้โหดูเหมือนว่าโมฮัมเหม็ดเทาฟิกแก แกมือฮึดกว่านะครับ นี่ครับต่างฝ่ายต่างหมดแหละครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะมีฮึดใครจะมีก๊อกสองก๊อกสามออกมาครับ อ่ายังไงฮะ ธีรพงศ์บอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วเพื่อน ส่วนโมฮัมเหม็ดบอกอ้าวอีกหน่อยหน้าขออีกหน่อยนึง
โอ้มาแล้วครับทั้งหมัดทั้งแข้งครับโมฮัมหมัดเทาฟิกครับยังเดินไม่หยุดครับ แหม่ต่อยมวยสามยกต้องแบบนี้ครับ ออกอาวุธให้เยอะๆ เดินหน้าเข้าหาเหมือนเดิมครับห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังครับธีรพงศ์บอก
อืม
อ่ารวบไว้เลยครับ
ออกลูกออกลูกแบบป้องกันตัวแล้วครับตอนนี้ครับทางด้านธีรพงศ์ ส่วนโมฮัมเหม็ดแกยังคึกอยู่ครับ อ่ารวบเอาไว้ครับ มายังไงดีครับเหลืออีกประมาณ สิบห้าวินาทีครับ พยายามจะเตะครับอาทีบครับอาเกี่ยวจังหวะนี้เกี่ยวไม่ล้มอาต่อยหมัดครับ
ขยันกว่าแล้วครับ โมฮัมเหม็ด เทาฟิกครับ หมดยกสุดท้ายโอ้โหก็คงจะหมดจริงๆเลยครับสำหรับธีรพงษ์ศรีโอปอครับ ไปดูไฮไลท์กันเลยครับโอ้โหต้นยกนี้ต้องบอกว่าซัดกันสนุกเลยครับโมฮัมเหม็ด เทาฟิกได้เปิดเกมเดินก่อนครับ จนทำให้ทางด้านของธีรพงษ์ศรีโอปอนี้ต้องฉากหนี นี่ครับมีศอกแล้วก็อาวุธเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือหมัดตัดลำตัวเลยครับ แข้งขวาโดนนะครับเทาฟิกครับ หวดมาเต็มๆแต่ว่าไม่สนใจครับ เดินฝ่าดงแข้งเข้าไปเลย ผ่านไปแล้วสามยกนะครับ พร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวเลยครับ
เอาละฮะคู่ที่สามของเรามันเดือดนะฮะชกกันครบทั้งสามยก เรามาดูว่าผู้ชนะของคู่นี้จะเป็นใคร Ladies and gentlemen, bout number three here has ended, going all three rounds of exciting Muay Thai action. And the winner is the blue corner, Mohamed Taufik from Morocco.